สวัสดีครับ คดีรถชนครับ เมื่อเกิดจากความประมาทของคนขับขี่เนี่ยนะครับ คนขับขี่ ที่จะถูกฟ้องเป็นจำเลยเนี่ยนะครับ นอกจากโทษทางอาญาที่จะต้องได้รับโทษแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีเรื่องของค่าเสียหายนะครับ ซึ่งกฎหมายเนี่ยกำหนดเอาไว้หลายอย่างนะครับ กรณีที่ ทำให้เขาตายนะครับ ในคดีที่จะพูดถึงเนี่ยนะครับ ก็เป็น เหตุการณ์ของอุบัติเหตุเกิดขึ้นนี่แหละครับ แล้วก็ เมื่อเกิดเหตุขึ้นแล้วเนี่ยทางฝั่งจำเลยเนี่ยก็ถูกฟ้องนะครับ เป็นคดีอาญาครับว่า ในข้อหานะครับว่า ขับรถโดยประมาทเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำให้คนอื่นเนี่ยถึงแก่ความตายนะครับ ในส่วนของเรื่องของค่าเสียหายเนี่ยทางทายาทก็เขียนคำร้องยื่นเข้ามานะครับ ขอให้จ่ายค่าเสียหายนะครับ ซึ่งในเรื่องเนี้ย <coughs> ที่เป็นปัญหากันก็คือเรื่องของ เขาเรียกว่า ค่าปลงศพ นะครับ ค่าปลงศพเนี่ยนะครับ ก็ ถ้าพูดให้มันเข้าใจง่ายหน่อย มันก็คือ ค่า งานศพนั่นแหละครับ ค่าที่เกี่ยวกับการจัดการศพนะครับ ค่างานศพ ค่า อะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ค่าสถานที่นะครับ ค่า น้ำ ค่าอาหารต่างๆที่ นำมาเลี้ยงแขก นะครับ ในงานศพ ค่า จัดการนะครับ นำศพออกจาก โรงพยาบาล นะครับ หรือว่าค่าเดินทางของ ทางรถมูลนิธิต่างๆ ที่จะนำศพมาส่งให้พวกนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยปัญหาคดีเนี่ยมันเกิดขึ้นครับ ตรงที่ว่า ทางจำเลยเนี่ยพอถูกฟ้องให้ จ่ายเงินค่าปลงศพเนี่ยนะครับ เขาต่อสู้นะครับ จำเลยบอกว่า เงินในส่วนเนี่ย จำเลยเนี่ยไม่ต้องจ่ายให้กับโจทก์นะครับ เพราะว่าโจทก์เนี่ย ก็คือทายาทของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาได้รับเงินในส่วนนี้ไปแล้วนะครับ คือมี ทาง นายจ้างนะครับ นายจ้างของ พ่อนะครับ ของโจทก์เขาเนี่ยนะครับ ที่พ่อนี่เสียชีวิตไปนะครับ เขาจ่ายเงิน ค่าปลงศพเขาคือเขาดูแลในเรื่องนี้ให้ทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์เลย นะครับ ในเรื่องนี้เมื่อโจทก์ซึ่งก็คือลูกของคนตายเนี่ยได้เงินในส่วนนี้ ไปแล้วนะครับ ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเรียกร้องเอากับเขาได้อีก อันนี้ก็คือสิ่งที่ทางจำเลยเนี่ยเขาต่อสู้มานะครับ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับ ก็มีการต่อสู้คดีกันใน ประเด็นนี้เกิดขึ้น นะครับแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยนะครับศาลก็ตัดสินออกมานะครับบอกว่า แม้ว่านายจ้างเนี่ยนะครับ นายจ้างจะได้บริจาคเงิน ให้กับโจทก์นะครับที่เป็นทายาทของคนตายไปแล้วนะครับ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการทำศพเนี่ยนะครับ เขาจะจ่ายให้ไปแล้วก็ตามนะครับแต่ว่า อย่างไรก็ตามเนี่ย จำเลยเนี่ยนะครับก็จะยก เอาเรื่องของการได้รับเงินในส่วนนี้แล้วเนี่ยมาเป็น ข้อที่จะปัดความรับผิดชอบของจำเลยเนี่ยไม่ได้นะครับ ก็หมายความว่า ถึงแม้ว่าโจทก์จะได้รับเงินค่าปลงศพไปแล้วนะครับแต่จำเลยก็จะยก เรื่องนี้เนี่ยขึ้นมาเพื่อที่จะไม่จ่าย เงินให้กับโจทก์เนี่ยไม่ได้นะครับคือยังไงก็ต้องจ่าย เพราะว่าเป็นเรื่องที่กฎหมายกำหนดเอาไว้อยู่แล้วครับในเรื่องนี้นะครับส่วนเรื่องที่ เขาจะได้รับเงินช่วยเหลือหรือว่าเงินสนับสนุนเงินอะไร จากคนอื่นเนี่ยก็เป็นเรื่อง ของบุญของวาสนาของเขาแหละครับหรือว่าเป็นเรื่องที่ ตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้อีกทีหนึ่ง นะครับที่ทำให้เขาได้แต่ว่า ไม่ใช่ว่าได้ไปแล้วเนี่ยจะ เป็นข้อที่ปัดความรับผิดไปให้จำเลย พ้นจากความรับผิดในเรื่องนี้นะครับ นี่ก็คือ สิ่งที่ศาลตัดสินมาก็บทสรุปสุดท้ายนะครับก็ โจทก์เนี่ยก็ได้รับเงินค่าปลงศพไปนะครับนี่ก็คือค่าเสียหายอย่างหนึ่งที่จะได้รับนะครับในกรณีที่ เรามี ญาติเนี่ยนะครับถูกขับรถชน นะครับแล้วก็ถึงแก่ความตายขึ้นมานะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ